สวัสดีครับ ในตอนนี้นะครับพี่หาวมี Preset มาให้อีกละอีกตัวหนึ่งนะครับ จาก ตัวที่แล้วที่ทำทีรามิสุไปนะครับ ตอนนี้ จะออกแนวตรงข้ามกับทีรามิสุเลยทีรามิสุจะออกแนวหวานๆนะครับ ง่ายๆ สบายๆนะครับ แต่เนี่ยจะออกแนวดุดันมาดูกันก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไง พี่หาวเข้าไปที่ develop นะครับ พี่หาวเลือก to how tough นะครับ ตัวนี้จะชื่อ tough นะครับ พอเรากดตรงนี้ครับ เราจะเห็นนะครับว่า contrast มันเพิ่มขึ้นในภาพใช่ไหมครับ contrast เพิ่มขึ้น แล้วก็ มีสีที่ซีดลงนะครับ ซึ่งตัว preset เนี่ยนะครับพี่หาวไปทำใน basic ก็คือปรับ contrast เพิ่มขึ้น แล้วก็ทำ clarity คือ mid tone ช่วง mid tone contrast นะครับให้มากขึ้นเพื่อเน้นย้ำรายละเอียดต่างๆขึ้นมา แล้วก็ลด vibrance นะครับ คือสีสดนะครับลดลงนิดนึงนะครับ แล้วก็สีสดแบบ linear ลดลงคือเยอะเลยของ saturation นะครับ แทบจะทั้งรูปเนี่ยถูกลดลงหมดเลย ทีนี้เคล็ดลับของมันนะครับ มันอยู่ที่การ fine tuning tone curve ตรงนี้นะครับสำหรับ ไอตัว preset ตัวนี้นะครับพี่หาวมีการ fine tuning ตัว curve นี้นิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ เวลาที่ ดูแล้วเนี่ยคือ shadow ไม่จมมากเกินไปนะครับ แล้วก็ตัว highlight เนี่ยไม่หลุดมากเกินไปนะครับ ถ้าใครอ่าน curve ออกก็คงพอจะเห็นนะครับ เรามาลองดูรูปอื่นในแนวอื่นๆบ้างอลองดูรูปนี้นะครับ preset ตัวนี้ใช้ง่ายนะครับเนี่ยแทบจะทุกรูปไม่ต้องปรับแต่งอะไรเพิ่มเติม หรือใครอยากจะ adjust เพิ่มเติมก็ได้นะครับ แต่ทีนี้พี่หาวมีบอกไว้นิดหนึ่ง เวลารูปที่เราถ่ายมาเนี่ยนะครับ เราต้องแน่ใจก่อนนะครับว่ารูปเราเนี่ยปรับแต่งไอตัวพวกเนี่ยครับ exposure อะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อย่างเช่นอ่ะตัวนี้ปรับ exposure คือให้มันมาเป็นกลางๆซะก่อนนะครับ เป็นกลางๆซะก่อนดูจาก histogram นะครับ ไม่สว่างมากไปไม่ contrast เยอะเกินไปนะครับ ก็จะง่ายนะครับเนี่ยปรับ tough ปึ้งขึ้นมา ได้ละเห็นไหมครับนะหลายๆรูปนะครับ ถ้าเนี่ยมาปุ๊บเราดูก่อนเลยว่ารูปนี้มัน under over นะครับ อันนี้มัน under ไปนิดๆนะครับอ่าโอเค นะครับ ให้มันเหลือ overhead บ้าง เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมีการทำ contrast มันจะพุ่งขึ้นไปนะครับ จึงอ่านะครับ เห็นไหมครับ ง่ายนะครับ แล้ว ตัว preset นี้นะครับ พี่หาวไม่ได้ทำเฉพาะ ให้ใช้งานได้เฉพาะบนหน้าจอนะครับ สามารถที่จะพิมพ์ได้ด้วยนะครับอ๋อเดี๋ยวรูปนี้สิ เห็นไหมครับ สามารถพิมพ์ได้อย่าง ดีเลยนะครับ ไม่หลุดโทนไม่อะไรมั่วซั่วนะครับ เนี่ยอันนี้ เห็นไหมครับนะ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ แต่พี่หาวฝากไว้ก่อนนะครับ เราสามารถที่จะแก้ไขอะไรพวกนี้ได้นะ ไม่เป็นไร ไม่ใช่ว่าโอ้กด preset แล้วก็ไอ้นะไม่งั้นทุกคนก็รูปเหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็รูปถ่ายเนี่ยต่างๆเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ โทนอะไรต่างๆมันมันมันมีการ ในแต่ละรูปมันมี character นะครับ เราก็ใช้อย่างเข้าใจมันก็จะง่ายนะครับ ทีนี้พี่หาว บอกไว้นิดนึงนะครับว่า preset ทุกตัวเนี่ยนะครับที่พี่หาวทำเนี่ยพี่หาว ให้ใช้นะครับไม่ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าอย่าเอาไปให้คนอื่นโหลดในบิตในอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะครับ ให้มาโหลดที่พี่หาวนี่แหละ ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวพี่หาวเปลือง bandwidth นะครับโหลดได้ตามสบายเลย แต่ว่าให้อยู่ที่นี่ที่เดียวแล้วก็แนะนำกันเข้ามาแล้วก็มาโหลดแล้วกันนะครับ อย่าเอาไปจำหน่ายจ่ายแจกอะไรนะครับ อันนี้พี่หาวให้ฟรีก็คือให้ฟรีจริงๆนะครับ ไม่ไม่ได้คิดอะไรนะครับ ก็ฝากไว้ด้วย แล้วก็ถ้าใครนะครับอยากจะเข้าใจไอ้เรื่องพวกที่พี่หาวทำเนี่ยแบบลึกซึ้งนะครับ แล้วก็เอาไปปรับแต่งได้เองก็มาเรียนกับพี่หาวได้นะครับ พี่หาวเปิดคลาส Lightroom ตอนนี้ยังไม่เป็นเป็น ดี วี ดี นะครับ เพราะว่ายังไม่มีเวลาที่จะทำเป็น ดี วี ดี อะไรยาวๆอย่างนั้นนะครับ ช่วงนี้งานเยอะนิดหนึ่ง ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อตอนนี้แค่นี้ก่อนนะครับ น่าจะชอบใจกันเนาะ Preset ตัวนี้ เดี๋ยวมีตัวอื่นๆ ก็จะทำทยอยออกมาเรื่อยๆ อ่ะอีกนิดนึงลืมไปว่าทีรามิสุนะครับ ที่โหลดกันไปครั้งแรกเนี่ย เดี๋ยวพี่หาวจะมีเวอร์ชันอัปเกรดออกมานะครับ พี่หาวไป fine-tuning ให้มันไม่ ให้มันกลมกล่อมขึ้นเอาไว้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวพี่หาวลงตัวเมื่อไหร่พี่หาวจะให้มาโหลดอีกนะครับ โอเคครับ ตอนนี้สวัสดีครับ